สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกๆคนมาทำเมนูพิเศษกันนะคะ เมนูนี้มีชื่อว่ายอทู่ค่ะ ยอทู่เป็นหนึ่งในเมนูอาหารเวียดนามนะคะ ในภาษาไทยเรียกได้หลายชื่อ เช่น หมูยอหิมะ หมูยอแก้วนะคะ วิธีการทำก็ไม่ยาก แต่รับรองว่าอร่อยแน่นอน ตามมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบหลักก็คือสันคอหมู หนึ่งกิโลกรัมนะคะ เราจะหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆแบ่งเป็นสองส่วน แล้วก็มีหูหมูนะคะ หนึ่งกิโลกรัม ซึ่งตอนที่ซื้อมาจากตลาดแม่ค้าได้ต้มสุกแล้วในระดับหนึ่งนะคะ มีรากผักชี เม็ดพริกไทย และก็เกลือค่ะนำน้ำสะอาดตั้งไฟต้มให้เดือด ใส่รากผักชี เม็ดพริกไทย และเกลือลงไปนะคะ สันคอหมู และก็หูหมูลงไปต้มนะคะ เราจะใช้เวลาในการต้มประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะในระหว่างที่ต้มนะคะ หมั่นช้อนฟองและตักทิ้งนะคะเมื่อเราต้มจนครบเวลาแล้วนะคะ เราจะนำน้ำใส่น้ำแข็งที่เย็นจัด เพื่อที่จะนำมาน็อกหูหมู และก็สันคอหมู เพื่อชะลอการสุก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำไปผัดอีกรอบหนึ่งนะคะเราจะนำสันคอหมูมาหั่นบางๆนะคะและหูหมูเราก็จะนำมาหั่นบางๆเช่นกันค่ะ เมื่อหั่นเสร็จทั้งสันคอหมูและหูหมูแล้วเราก็จะพักไว้ก่อนนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเตรียมเจียวไข่ โดยที่ไม่ต้องมีเครื่องปรุงใดๆเลยนะคะเทน้ำมันลงในกระทะเล็กน้อย ตั้งไฟร้อนปานกลาง แล้วก็ใช้ตะหลิว เกลี่ยน้ำมันให้กระจายทั่วกระทะนะคะ และก็เทไข่ลงไปเจียวให้เป็นแผ่นบางๆนะคะ เหมือนเวลาที่เราจะทำไข่ยัดไส้อะค่ะ เมื่อไข่เจียวของเราสุกแล้วนะคะ เราก็จะนำมาหั่นเป็นเส้นๆ แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปเป็นการเตรียมวัตถุดิบสำหรับผัดสันคอหมูและก็หูหมูนะคะ มีเห็ดหูหนูล้างหั่น หอมแดงซอย น้ำมันพืช น้ำตาลทรายสีรำ เกลือ พริกไทยป่น ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม และมีไข่แดงของไข่เค็มที่ต้มสุกแล้ว ไข่เจียวที่เราหั่นเป็นเส้นๆไว้ค่ะ ตั้งกระทะไฟร้อนปานกลาง ใส่น้ำมันพืชลงไป และก็เกลี่ยน้ำมันพืชให้ทั่วกระทะนะคะ ใส่หอมแดงลงไปผัด เราจะผัดให้แค่หอมแดงสลดและก็ส่งกลิ่นหอมนะคะ ใส่สันคอหมูและหูหมูที่เราหั่นไว้ลงไปผัดค่ะ ใส่เห็ดหูหนูลงไปค่ะ เติมน้ำสต๊อกเล็กน้อยนะคะ ประมาณสองทัพพีค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว เกลือค่ะ พริกไทยป่น น้ำตาลทรายสีรำค่ะ และซอสหอยนางรมค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ จนส่วนผสมนั้นแห้งเลยค่ะ นำส่วนผสมที่ผัดเสร็จแล้วมาแบ่งใส่แผ่นฟอยล์นะคะ ใส่ไข่เจียวที่เราหั่นเป็นเส้นๆลงไป เกลี่ยไข่เจียวให้กระจายทั่วนะคะ แล้วเราก็จะห่อให้แน่น และให้ส่วนผสมต้องอยู่รวมกันตรงกลางนะคะ เมื่อส่วนผสมรวมกันตรงกลางดีแล้ว เราก็จะบีบฟอยล์ ใช้มือสองด้านนะคะ บีบอัดให้แน่นๆเลยค่ะ แน่นมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะคะ อัดให้เป็นแท่งเลยนะคะ นำส่วนผสมลงในแผ่นฟอยล์อีกแผ่นนะคะ แล้วเราก็จะใส่ไข่แดงของไข่เค็มลงไป แล้วก็ม้วนแล้วก็ห่อให้แน่นนะคะ ยอถูตามสูตรดั้งเดิมจะต้องใช้ใบตองในการห่อ และห่อให้เป็นลักษณะสี่เหลี่ยม แต่เราขอประยุกต์และก็ดัดแปลงโดยการนำแผ่นฟอยล์มาแทนใบตองนะคะ เพื่อให้ทุกๆคนสามารถทำตามวิธีของเราได้ค่ะ ในระหว่างที่เรารอยอถู่หรือหมูยอหิมะเซตตัวในตู้เย็นเราก็มาทำน้ำจิ้มง่ายๆแต่อร่อยกันค่ะ มีพริกป่น น้ำตาลทรายสีดำ น้ำปลา น้ำมะนาวคั้นค่ะ นำน้ำตาลทรายสีดำนะคะ ใส่ลงไปในน้ำปลา และก็คนให้น้ำตาลละลายค่ะ ใส่พริกป่นลงไปนะคะ และก็คนให้เข้ากัน เติมน้ำมะนาวลงไปค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้น้ำจิ้มแสนอร่อยไว้จิ้มกับหมูยอหิมะของเราแล้วนะคะ หรือถ้าใครชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดก็นำมาจิ้มได้เหมือนกันค่ะ ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นเลยค่ะ หมูยอหิมะของเราอยู่ในตู้เย็นจนครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะนำออกมาแกะดูกันนะคะ โอเคเลยค่ะ สันคอหมูแล้วก็หูหมูอัดกันแน่นออกมาสวยงามเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะนำมาหั่นและก็จัดจานเพื่อรับประทานนะคะ ยอถูทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เมื่อทุกคนได้ทำตามแล้วก็หวังว่าคงจะชอบนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องคุณเอ๋ ชวนชิมด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆจากช่องของเราค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับอาหารอร่อยนะคะ สวัสดีค่ะ